อืม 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 ใช่ใช่ ก็แล้วทำ ก็แล้วทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไม่ให้อ่ะ หมดนี่เหล็กแปลกนะ ไม่มีเหล็กกูเลยอ่ะ เห็นไหม
ตกใจนะคะ
อืม แล้วกูจะทำให้กงมันทำทั้งนั้น ไม่มีเหล็กกูเลยอ่ะหลอกเนี่ย เหล็กแปลกหมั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 ก ดูเอาเองนะ หลอกเนี่ยกูใหม่ชี้โพงไหมาแล้วนะ
ไม่บอกหน่อยนะครับ
ไม่บอกอ่ะ เห็นขนาดเนี่ยตีขนาดเนี่ยไม่ต้องตีตีแปดตีซ้ำด้วยเห็นไหมเนี่ยมันมาอย่างนี้เลยไม่ต้องตีนี่เป็นซ้ำนี่เป็นแปดเนี่ยไม่ต้องตี ให้สักหน่อยก็ดีเหมือนกัน
สักหน่อยครับ
อืม เจ้าคนน่ะ อืม อันนี้ซ้ำเป็นซ้ำแปดเป็นแปดน่ะ
ตัวใครตัวมันเลยใช่ไหมครับ
เออ เห็นไหมอ่ะกูไม่ต้องดัดแปลงให้มึงแล้วอ่ะ หมดเนี่ยโง่แน่มึงอ่ะพวกมึงอ่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะใช่ไหมครับงวดนี้
ไม่ต้องคิดมากเลยอ่ะดับแล้วอีช่วยกูดับแล้วอ่ะในใจอ่ะ ดับแล้วอ่ะ ตัวนี้ก็ดับ
ปู่รู้ได้ยังไงคะว่าดับ
ตัวเนี้ยมึงดับล้านเปอร์เซ็นต์ในอีช่วยกูจะบอกมึงให้ อืม ตัวนี้มึงก็ดับหลักเนี่ย ตัวนี้ยิงยิงดับหลักในอ่ะกูถ้ามึงจะเล่นตัวไหนวะ
ดับหมดแล้วครับ
ก็เล่นนั่นแหละค่ะปู่
เออ
เล่นเลขปู่นี่แหละ
มึงยืนมึงยืนยืนตัวนี้ตัวเดียวไอ้อีช่วยอ่ะกูจะบอกให้ ไม่อ่ะอันนี้กูจับแตะแตะกูชอบตัวไหนดีนะ
เล็งดีๆนะคะ
อืม เล่งแบบไหนอ่ะ
อ่ะเล็งตรงไหน
เล่งมึงก็ไม่เชื่ออีช่วยอ่ะ
รู้ได้ไงว่าไม่ซื้อ
อืมถูกใจอยู่ออกมาแบบนี้ตรงกันโจ๊ะโจ๊ะ
สองตัวเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
สองตัวฟุกอาจจะได้ซ้ำตัวนาบอกก่อนนั่น
ดวงใครดวงมันครับ
ใช่แล้วอ่ะ เนี่ยกูชอบซ้ำห้างเนี่ย
ตรงไหนมั่งครับ
นี่ไงอะที่แปะทองอะ กูชอบแขนนั่นเนี่ยให้ไปจับเอาเองเดี๋ยวเอาเทียนเทียนแดงมาเสีย
คนสวยอยู่ข้างนอกค่ะ
อืมมัวแต่ไปเล่นกับกูมานะมึงหลบเนี่ยมึงฟันให้ไอ้ใครด้วย มึงได้แน่แน่ อืม
ออกไหมคะปู่อากงโทษปู่
อาจงบอกไม่ออกก็ไม่ออกนะ
เอา อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกง
แล้วกูกูดื้อให้ไงกูชอบอีก
แกะ ก็นั่นน่ะสิคะ
ห่อห่อเสียห่อเจียวห่อเจียวอ่ะ
เดี๋ยวกงแกล้งอีก
อืมเอาเท่าไรอ่ะแม่พอออกเหล็กกูเขาผุดในหมดแรงทำมาหาแจกเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะออกเลขของใครเอ่ย
อืมกูกูสงสัยกูให้ปูเว้ย
ให้ของให้ของปู่ออกนะคะ
ออกเลขปู่
ง่ายจะตายอ่ะ อืม สวยชอบไหมอ่ะ
ชอบค่ะ
ชอบแบบไหนอ่ะ ชอบแบบดับหรือมันมาสว่างอ่ะ
จะมา สว่างค่ะ
อืม
อันนี้แหละมัน
อืม ชอบแบบนี้นะ
อืมใช่ค่ะ
นี่นานี่เนี่ยชอบมากมากเนี่ยเห็นไหมนี่ออกแบบนี้สิไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมาแบบนี้
ค่ะ ไปที่นี่
อืม
ตรงกับที่แม่ให้เลย
หมายรู้ว่า แม่มึงอะเขาจุกจิกจุกจิกกับอาจงอะ นี่ กูชอบแบบนี้กูชอบคุณนี่นาแข็งนากูชอบคุณนี่นา
คู่ไหนครับ
นี่ชอบคุณนี่
คู่คู่คู่นู้นคู่นู้น
นี่
คู่นู้น
นี่ กระติกตีนได้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยคุณเนี่ย
ครับ
ไม่บอกมาซุ้งมาตำแต่มาขุนเนี่ย ชอบแค่เนี่ย อืม ซื้อไว้นะนี่นี่เนี่ยสวยสวยหมักหมักนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะ อย่างนี้นะนี่มาก่อนนะนี่มาก่อนนะนี่เป็นเหล็กอะไรนี่เป็นเหล็กอะไรอะมาก่อนนะบอกก่อนนะมาก่อนนะ ดูเอาเองอะ เห็นไหมอะ
กลับหัวไหมครับ
กับหัวหอกอะไรอะ กูกลับให้มึงแล้วว่ามึงจะกลับหาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลับแล้ว
ไม่ต้องกลับแล้วนะ
นี่ไงอ่ะกูบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะแบบนี้นี่ถ้ามึงกลับหัวมันก็ออกมาแล้วอ่ะมันจะออกอีกไหมอ่ะมันเพื่อออกอีกนะกูไม่รู้นะจกจก
อันนี้ของอากง
เออ
อันนี้ของอากงของอากง
ของกูแน่กูเสือกหน่อยหน่อยนะกูดูซิว่ามันจะมาแบบไหนอ่ะหมดเนี่ยมันจะมาแบบไหนข้างบนจะมาแบบไหนอ่ะเดี๋ยวหนังนึกก่อนนะเคาะก่อนนะเล็งโจโจก่อนอีซ้วยมึงจะเอาเท่าไรวะ
เล็งดีๆนะ
กงคะ
อืม
ร้อยหนึ่งเลยค่ะตรงเลย
ร้อยหนึ่งอ่ะนี่ไงให้มึงไงร้อยหนึ่งอ่ะ อืม ให้มึงคนเดียวร้อยหนึ่งอ่ะ
ใจตรงกับหนูเลยหนูก็ชอบเลขนี้
อืม
โอ้เลขเหมือนงวดที่แล้วเลย
หมดไหนอะตาบอดอีกแล้วหมดทีแล้วอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้
กูให้แบบไหนอ่ะ
มาทางนี้
มึงนี่ฉลาดอีกแล้วอ่ะ
มายืนทางนี้ มายืนทางนี้
เนี่ยกูชอบยังเนี่ยกูชอบแบบเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะอันนี้กูชอบนะเขาเขาไม่ได้ปูไม่ได้ให้นะ
ครับ
กูก็ไม่ได้ให้เขาทำเป็นเงินลังเฉยๆอ่ะพวกมึงฉลาดกันอีกแล้วอ่ะ นี่อันนี้เป็นอะไรได้มั่ง
หกกับเก้าครับ
เออฉลาดจริง
ครับ
นี่แต่กูชอบขุนเนี่ยถ้าถ้าขุนเนี่ยทำมันใหม่มาอย่างนี้กลับมาเลยกลับมาอย่างนี้ นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
ครับ
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นครับ
ถ้าถ้าเกิดมันใหม่มาตัวนี้กลับแม่งอีกอ่ะนี่กลับแม่งเป็นตัวนี้เลยห้าห้าใส่เอาอ่ะ
ครับ
นี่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  ทางทำไมฉันลัดก็งูแล้วอ่ะ ถูกแน่นอนนั่นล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 ั่นเลยอ่ะ
สองตัวแน่นอนครับเนี่ย
มึงเชื่อกูสิใช่แล้วอ่ะแต่ถ้าอยากได้ซ้ำตัวนะ ซ้ำตัวเอาตัวเนี้ยแต่กลับเป็นแบบเนี้ยนี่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 กลับเป็นแบบนี้มองเหล็กอะไรอ่ะ
เรียงแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออนี่เลี้ยงแบบเนี้ยนี่แบบเนี้ยได้ นี่เลี้ยงแบบเนี้ย นี่เลี้ยงแบบเนี้ย นี่เป็นเหล็กอะไรวะ
สองครับ
เออทุกต้องทุกต้องมึงเก่งเว้ยตาสว่างอ่ะ
ครับ
อืมได้ได้ใช่ได้มึงตาสว่างแล้วนี่นี่กูชอบ นี่แบบนี้อ่ะถ้าเกิดว่ามาแบบนี้กลับแม่งอีกอะกลับแม่งไปตรงนี้อะกลับแม่งไปตรงนี้เลยนี่เห็นไหมอ่ะ นี่เอาไปไปไกลๆอืมใช่ทุกต้องถ้าเกิดไอ้นี่กลับแม่งอีกอะกลับแม่งไปเป็นแบบนี้นี่นี่มึงอยากอีช่วยมันดับแล้ว
กับแต่ข้างหลังอย่างเดียวใช่ไหมครับ ข้าง
มันดับหมดเนี่ย นี่นี่นี่กูชอบเหล็กเนี่ยเหล็กนี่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 หลบนี่ได้อย่าลืมห้างห้างทัดนา
ครับ
เออนี่เอาไปแค่เนี้ยผุดหมักนะเหล็กกูเขินหมดนะ อันนี้ซื้อข้างหลังนะข้างหลังก็ได้ข้างบนก็ได้ซื้อซื้อไปเนี่ยกูให้สองตัวนามึง อันนี้นะยึดยึดตรงนี้เป็นหลักนะ
ครับ
เออถ่ายสองตัวกระดิกสนตีนเลย นี่อันนี้นะผ่านนี่มาปุ๊บกลับแบ่งเลยกลับแบบนี้นี่นี่กลับแบบนี้นี่นี่กลับอย่างเงี้ยออกแน่นอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกแน่นอน
ครับ
ออกลั่นลั่นลั่นเลยอ่ะเนี่ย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 กลับกลับติ๊กตินเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่แบบนี้อ่ะนี่ใจก็ได้ถ้ายักได้เนี่ยถ้าไม่ได้ก็ใส่แม่งเข้าไปให้หมดเนี่ยเนี่ยเออใส่มันไปนี่สองตัวตัวไหนใส่ก็ได้ใส่แม่งไปให้หมดเลย เนาะ
ครับ
มึงซื้อเก่าหนึ่งออกแปดหนึ่ง
เอาเรื่องแล้ว อืม
มึงซื้อเก่าหนึ่งอะกูให้ออกแปดหนึ่ง
อืม
ถูกใจกูจริงๆโจ๊ะโจ๊ะเลย
อืม
กูพูดถึงข้างหลังนะกูไม่ได้พูดข้างบน
ครับ
อืม นี่ไงกูให้เก่าหนึ่งอะ ช่างคำเจนเขาให้เก่าหนึ่งอะแต่ของกูกูออกแปดหนึ่ง ช่างละ
คงแปดหนึ่ง
กูพูดแค่เนี้ยกูล่อเล่นนะ จะเชื่อกูหมักหน้าผกมึงเนาะ ว่าไงอะแข้งอะ ชอบแบบไหนอะนี่นะชอบแบบเนี้ยถ้าถ้าถ้าเอารักเนี่ยใส่แม่งไปหมัวมัวใส่แม่งไปนี่ไปอ่ะซับเขามานี่ซับเขามาเหล็กเนี่ยที่นุ่นเข้าให้นี่ว่าอีซวยอ่ะเนี่ยเหล็กเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมตรงกับห้าประทัดหอกอะไร
อืม
ไม่ตรงครับ
นี่ตรงกับที่ไหนอีซวย เนี่ยตรงกับที่ไหนเนี่ยซ้ำตัวเนี่ย
ของปู่อะ ที่
ฮะอีซวยในมึงพูดให้กูฟังสิ เนี่ยตรงที่ไหนอีซวยมึงพูดมา มึงไม่ทุกกูให้มึงทุกแดกนะวันหมดเนี่ยมึงเอาเถอะ
ที่ไหน
ตรงกับที่ไหน อาจงเขาไปทำที่ไหนมาเนี่ยซ้ำตัวเนี่ย
อ๋อ อ๋อขอโทษค่ะคุณ
ที่ไหน
ที่
ไม่เรือ
บ้าน
เรือหรือเปล่า
ที่แม่ตะเคียนค่ะ
ถูกต้องถูก
ครับ
แม่ตะเคียน
ต้องมันไปกับกูมันยังโง่เลยอ่ะ
ลืมค่ะ
เห็นไหมเนี่ยทีเนี่ยตรงกันเป๊ะเป๊ะโต๊ะโจ๊ะเลยนะกู
ครับ
แม่ตะเคียน
ให้เก่าหนึ่งออกแป๊บหนึ่ง
แม่
กูลั่นเลยนะ
อัดตัวไหนได้บ้างครับวันนี้
ไม่บอกนะ ดูกันเองผิดกฎ
ครับ
ให้หมักแล้วพวกมึงก็ไปกันใหญ่ ก็ให้แล้วไงอะเขียนแล้วไงกระดิกส้นตีนรออย่างนี้เลยนี่ แบบนี้อย่างนี้เลยนี่ สามเป็นสามแปดเป็นแปดนะสามเป็นสามแปดเป็นแปดสามเป็นสามแปดเป็นแปดนะมึง บอกก่อนนะสามเป็นสามแปดเป็นแปดนะ ดูเอาเองอะสามเป็นสามแปดเป็นแปดนะ อันนี้กูให้ข้างล่าง อันนี้กูให้ข้างบนนะเห็นไหมซ้ำเป็นซ้ำแปดเป็นแปดนะเห็นไหมอีสวย
เห็นค่ะ
เออซ้ำเป็นซ้ำแปดเป็นแปดนะ เนี่ยจับแม่งซ่องตัวพอกระดิกสนตินไม่ต้องเฮิมเกิมดวงดวงดีก็ใส่ซ้ำตัวเอาเอง
ครับแล้วแต่ดวงครับ
ออกแน่นอนนะซ่องตัวกระดิกสนตินนะซ้ำเป็นซ้ำแปดเป็นแปดนะ อืม ไปดีฟ้าเบื่อพวกมึงแล้ว
ไปไหนคะเดี๋ยวไปไหน
กับเสีย
เดี๋ยวเพิ่งกลับค่ะ
ต้องกับเราเต็งมึงอยากทำอะไรอ่ะ
อ้าวมีคนก็อยากถามอากงอ่ะ
แม่ ใครทำมาอยากทำ